ความอยากรู้อยากเห็นเป็นบ่อเกิดของการเรียนรู้ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งฉลาด แต่ถ้าหากคุณอยากรู้มากเรื่องชาวบ้าน มันก็มักจะนำพาความเลวร้ายมาสู่คุณเสมอ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า House at the End of the Street บ้านช็อกสุดถนน หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่ค่ำคืนที่เงียบสงัดณบ้านหลังหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยพงไพรบ้านหลังนี้มีบุตรสาวชื่อว่าเคเรียน ซึ่งเธอก็ได้ลุกขึ้นมาในยามค่ำคืน เดินไปตามทางบนบ้าน และได้จงใจทำโคมไฟล้มเกิดเสียงดัง ซึ่งนั่นทำให้แม่ของเคเรียนได้มาดูว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ทว่าผู้เป็นลูกสาวกลับใช้อาวุธฆ่าชีวิตผู้เป็นแม่ ด้วยความเหี้ยมโหดหนำซ้ำเธอยังไปปลิดชีวิตผู้เป็นพ่อให้ตายดับดิ้นอย่างไร้ปราณี การตายของสองสามีภรรยาต่างเป็นที่เล่าขานกับชาวบ้านละแวกนี้ และในอีก4 ปีต่อมา ในวันที่ฟ้าสดใสมีสองแม่ลูกได้ย้ายเข้ามาอยู่ในละแวกนี้ ซึ่งผู้เป็นแม่อย่างซาร่าเธอก็บ่นพึมพำว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาเปิดประตู นัดเอาไว้ตอนบ่ายโมงนี่บ่าย 2:30แล้วยังไม่มา เอลิซาก็บอกให้แม่ใจเย็น เขาคงติดธุระแหละ สิ้นคำของเอลิซาแดนเจ้าหน้าที่การขายก็ได้มาเปิดประตูให้ เขาขออภัยที่มาล่าช้า เส้นทางมันคดเคี้ยวไปหน่อย และแล้วสองแม่ลูกก็ได้มาอยู่ณบ้านหลังใหม่ บ้านที่ใหญ่โตล้อมรอบไปด้วยป่าและพงไพรซึ่งรอบข้างเป็นพื้นที่ของอุทยาน ธรรมชาติช่างสวยสดงดงาม เอลิซาผู้เป็นลูกสาวก็ได้เหลือบมองไปที่ข้างบ้าน มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เองใช่บ้านที่สองผัวเมียถูกฆ่าหรือเปล่า ซาร่าผู้เป็นแม่ก็ตอบว่าใช่ ต้องขอบคุณพวกเขานะ บ้านหลังนั้นทำให้ที่ดินละแวกนี้ถูกลง แม่เลยมีปัญญาซื้อบ้านหลังนี้ เอลิซาขอไปสำรวจรอบบ้าน เธอได้เดินชมวิวรอบบ้าน ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ แต่หารู้ไหมในป่าที่ไร้ซึ่งผู้คนกลับมีบางอย่างกำลังแอบจ้องมองเอลิซาอยู่ ในค่ำคืนนั้น เอลิซาก็ได้ทำอาหารให้แม่ ลูกสาวกับแม่คู่นี้ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากตลอดมาเอลิซาอยู่กับผู้เป็นพ่อ แต่ตอนนี้ทั้งสองหย่าร้าง ซึ่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูก็ตกอยู่กับแม่ แม่ก็พยายามทำตัวเป็นแม่ที่ดีที่สุด ถึงแม้จะไม่ตอบโจทย์ลูกสาวก็ตาม การพูดจาบนโต๊ะอาหารก็มักจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง นั่นก็เพราะว่าทั้งสองต่างมีฝีปากที่พอใช้ได้ไม่ต่างกัน หลังจากที่กินข้าวเสร็จทั้งสองก็แยกย้ายไปนอน แต่ทว่าในค่ำคืนนั้นซาร่าผู้เป็นแม่กลับได้ยินเสียงรถ เธอเลยตื่นขึ้นมามองไปยังต้นตอของเสียงที่มาจากข้างบ้าน และเธอก็ได้เห็นว่าบ้านข้างๆมีไฟเปิดอยู่ นี่มันอะไรกัน เวลาตั้งตี 3ใครมาเล่นละแวกนี้ที่ได้ยินมา มันควรเป็นบ้านร้างนี่ ซึ่งซาร่าก็เก็บความสงสัยนี้ไปถามกับเพื่อนบ้าน ว่าใครอยู่บ้านหลังนั้น และก็ได้คำตอบว่าอาจจะเป็นไบรอัน ลูกชายคนเดียวของครอบครัวนั้นที่ยังเหลืออยู่แต่เพียงผู้เดียว แต่ไรอันเขาเป็นคนเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ เอลิซาที่ได้มางานสังสรรค์นี้ด้วย ก็ได้รู้จักกับไทเลอร์หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี เป็นถึงประธานชมรมช่วยเหลืออุทกภัย งานอาสาสมัครเขาเต็มร้อย แต่ทว่าคนอย่างเอลิซาก็ไม่ได้สนใจอะไร มางานปาร์ตี้นี้เพราะแม่ลากมา แต่ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จัก งานสังสรรค์ก็ต้องมีการกินเลี้ยง ซึ่งแน่นอนรอบโต๊ะของผู้ใหญ่และป้าข้างบ้านก็มักจะติฉินนินทาลูกหลานคนอื่นไปเรื่อย ซึ่งประเด็น topic สำคัญในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวเจคอบสันสองสามีภรรยาที่ถูกฆ่าตาย ซึ่งคนที่เปิดประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือซาร่า เพราะเธอภาวะพะวงว่าคนข้างบ้านจะมีอันตรายมากหรือไม่ และด้วยมุมมองของเพื่อนบ้านเห็นได้ชัดว่าคนในสังคมนี้ต่างหวาดกลัวบ้านหลังนั้น น่าจะเผาทิ้งไปซะก็ดี เอลิซาก็ถามว่าเกิดขึ้นอะไรกับเครีแอนลูกสาวที่ฆ่าพ่อแม่ ซึ่งเพื่อนบ้านก็ช่วยตอบบ้างก็ว่าเธอหายตัวไป เข้าไปในป่า หรืออาจจะจมน้ำไปเลยก็ได้ เด็กตัวเล็กนิดเดียว แถมยังมีปัญหาทางสมองอีก แต่ทว่าก็ยังไม่มีใครพบศพเธอเลย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นได้แค่ข่าวลือ ซึ่งแน่นอนข่าวที่ไม่มีหลักฐาน เอลิซานางเอกของเราก็ไม่อยากเอามาคิด แต่ทว่าผู้เป็นแม่อย่างซาร่าก็ยังภาวะพะวง ในวันต่อมาเอลิซาก็ทำกิจวัตรประจำวันของตน เอากีตาร์ขึ้นมาบรรเลงเพลงที่เธอชอบ และยังอัพเพลงที่เธอร้องเข้าไปในบล็อกส่วนตัวอีกด้วย ในวันนั้นที่โรงเรียนไทเลอร์ได้มาทักทายเอลิซาและชักชวนไปเข้ากลุ่มด้วยกัน เอลิซาก็ตอบว่าไม่ได้หรอก ต้องไปดูหนังกับแม่ และจังหวะนั้นเอง แม่ก็โทรมาบอกว่าคงต้องเลื่อนนัด เนื่องจากโรงพยาบาลแห่งนี้จัดเวรให้แม่อยู่กลางคืน เย็นนี้คงกลับบ้านไม่ได้ คงกลับได้หลังเที่ยงคืน ซึ่งนั่นทำให้เอลิซาว่าง เธอเลยยอมไปกับไทเลอร์ นั่นก็คือบ้านที่กลุ่มบรรเทาภัยรวมตัวกัน ชื่อสวยหรูดูเหมือนจะเป็นกลุ่มเด็กดี แต่ทว่าเปล่าเลย มันก็แค่ฉากบางหน้า ที่นี่เป็นที่มั่วสุมของเด็กๆกลุ่มหนึ่ง ต่างมีเหล้าเบียร์เล่นไพ่ใครเซียนก็ตามกัน เอลิซาก็พยายามเข้ากลุ่มกับเพื่อน แต่เธอเป็นคนดื่มไม่เก่ง เลยขอปลีกตัวเข้าไปบนห้อง ซึ่งที่นั่นเธอได้เจอกับสาวคนหนึ่งที่กำลังมึนเมา ด้วยความใจดีของเอลิซาเธอเลยหยิบผ้าห่มมาห่มให้กับสาวที่ว่า ซึ่งนั่นทำให้สาวปริศนาตื่นขึ้นมา และไปอ้วกที่ห้องน้ำเอลิซาเลยได้เตียงนี้ไปครอง และแล้วไทเลอร์ก็ได้มาคุยกับเธอ ไทเลอร์เมามากและก็เซียนมากด้วย เลยอยากขอเอลิซาบัมบัมซึ่งแน่นอน เธอไม่ให้อีไทเลอร์อีผู้ชายอัปรีเห็นภายนอกไม่คิดเลยว่าจะหัวหมอขนาดนี้ เอลิซาเลยขอตัวกลับบ้าน แต่ทว่าเธอไม่มีรถขามาก็มากับไทเลอร์ แต่เมื่อกี้เพิ่งมีเรื่องกับไทเลอร์คงไม่กลับไปง้อหรอก ยอมเดินกลับดีกว่ายอมเสียศักดิ์ศรี ถึงแม้เส้นทางมันจะไกลไปสักหน่อยแต่แล้วก็มีบุรุษคนหนึ่งได้ปรากฏอาสาจะไปส่งเอลิซาที่บ้านซึ่งนั่นก็คือไบรอันเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแรกๆเอลิซาก็กลัวจะขึ้นรถกับคนแปลกหน้าแต่ด้วยฝนที่ตกพรำทำให้เอลิซาต้องจำยอมขึ้นรถไปกับไบรอันและทั้งสองก็เลยทำความรู้จักกันรถเก่าๆของไบรอันมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงซึ่งแผ่นเสียงมันก็มีอยู่ไม่มากการพูดจาเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่เข้ากันได้ดีและไบรอันก็มาส่งเอลิซามาถึงบ้านตามเป้าหมายทั้งสองได้จากลากันและหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกและเมื่อแม่รู้ว่าคนที่มาส่งคือไบรอันแม่ก็ดูเหมือนไม่พอใจไม่อยากให้ลูกสาวไปยุ่งเกี่ยวกับคนพรรค์นั้นแต่เอลิซาดูเหมือนจะปักใจชอบผู้ชายคนนี้ซะแล้วสิแม่ห้ามปรามหนูก็ไม่สนตัดภาพมาที่ไบรอันหลังจากที่มาส่งเอลิซาเขาก็กลับบ้านไปจัดเตรียมอาหารและนำอาหารลงไปชั้นใต้ดินที่ต้องผ่านประตูใต้พรมและก็เจอกับบังเกอร์ใต้ถุนบ้านและเมื่อเข้าไปไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจะหนีออกไปไบรอันรีบจับตัวเธอเอาไว้ซึ่งนั่นก็คือเครีแอนน้องสาวของเธอแต่ทว่าเครีแอนไม่อยากจะอยู่ห้องนี้อีกต่อไปไบรอันเลยจำยอมต้องฉีดยาให้เธอสงบลงอย่ากลัวไปเลยเครีแอนนี่พี่เองพี่จะดูแลน้องให้ดีฟังนะเรามีเพื่อนบ้านใหม่และพี่ก็ไม่อยากให้เธอไปยุ่งกับเขาไบรอันพร่ำเพ้อดูแลน้องสาวตนเองอย่างดีที่เขาไม่เคยหนีห่างจากที่นี่นั่นก็เพราะว่าเครีแอนน้องสาวของเขาดูเหมือนจะไม่ค่อยสมประกอบและเขาก็เลี้ยงดูน้องสาวอย่างลับๆไม่อยากให้คนอื่นรู้เดี๋ยวเขาจะประณามน้องสาวตนว่าเป็นคนที่ฆ่าพ่อและแม่ไบรอันจากลาน้องสาวและทิ้งกุญแจไว้บนประตูซึ่งนั่นก็เป็นที่ประจำของมันในวันต่อมาเอลิซาก็มาโรงเรียนตามปกติและก็มีสาวคนหนึ่งมาทักเธอขอบคุณนะที่เมื่อคืนเอาผ้ามาห่มให้ฉันชื่อจูเลียนเอลิซาได้เพื่อนใหม่จูเลียตเป็นสาวคนหนึ่งที่เคยหลงใหลในตัวไทเลอร์แต่เมื่อรู้สันดานที่แท้จริงก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปซึ่งจูเลียตก็ได้แนะนำพี่ชายของเธอชื่อว่าเจฟและร็อบบี้ซึ่งเจฟก็อยากเจอเอลิซาอยู่พอดีเธอเคยอยู่วงดนตรีใช่ไหมเรากำลังหานักร้องนำอยู่อีกไม่นานจะมีการประชันวงในเขตนี้เธอสนใจไหมล่ะซึ่งแน่นอนเอลิซาไม่ยอมปฏิเสธโอกาสนี้แต่ถ้าได้ลอง test กับวงใหม่ก็คงจะดีตัดภาพมาที่ซาร่าคุณแม่ทำงานเป็นนางพยาบาลและในวันนั้นก็มีตำรวจมาใช้บริการซาร่าเลยใช้โอกาสนั้นถามไถ่กับบิลตำรวจที่คอยเฝ้าระวังในเมืองเรื่องราวของไบรอันเขาเป็นคนยังไงหรอบิลก็บอกว่าไบรอันไม่ค่อยสุ่มซิมกับใคร แต่ตลอดมาที่ผมรู้จักเขา เขาไม่ใช่เด็กที่มีปัญหาไม่สร้างเรื่องแน่นอนมีแต่ผู้คนที่อคติกับเขาเท่านั้นนั่นทำให้ซาร่าอุ่นใจขึ้นเมื่อได้ทราบเรื่องราวของไบรอันในส่วนเอลิซาเธอก็มาหาไบรอันที่บ้านเธอได้ซีดีมาให้เห็นว่าไบรอันมีแต่เพลงเก่าๆและเอลิซาก็ถือวิสาสะสำรวจบ้านนี้ไปซะเลยมีข้าวของตุนมากมายดูเหมือนไบรอันจะไม่ชอบออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยซื้อของไว้เยอะไบรอันอยู่ในบ้านที่ใหญ่โตที่ยังสร้างไม่เสร็จห้องของเขาก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ไบรอันก็อยู่ได้เขาเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้คนอย่างกูและด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเอลิซาเธอเลยเดินเข้าไปห้องของเคลลี่แอนซึ่งนั่นทำให้ไบรอันถึงกับเศร้านานมาแล้วที่เขาไม่ได้เข้ามาในห้องนี้แต่เอลิซาก็ยังละลาบละล้วงห้องนี้มันเหมือนห้องเด็กเล็กมากนะฉันคิดว่าเธออายุ13ซะอีกไบรอันเลยเล่าเรื่องราวในวันหนึ่งในวันที่เขากำลังเล่นอยู่กับน้องสาวชิงช้าคือของเล่นโปรดของพวกเขาพ่อและแม่ฝากให้ไบรอันดูแลน้องในการเล่นชิงช้าสองพี่น้องกวักแกว่งอย่างรวดเร็วพ่อและแม่ก็แทบไม่สนใจลูกเนื่องจากกำลังดุดม้าและอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดเคลลี่แอนตกลงมาจากชิงช้าไบรอันรีบไปแจ้งพ่อแม่แต่พ่อแม่ก็อยู่ในอาการเมายาจนสุดท้ายเวลามันก็สายเกินไปถึงแม้จะสามารถยื้อชีวิตเคลลี่แอนไว้ได้แต่เธอกลับเปลี่ยนไปเป็นคนก้าวร้าวมากขึ้นชอบกรีดร้องและใช้ความรุนแรงเรื่องราวของน้องสาวทำให้ไบรอันเศร้าเอลิซาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกโศกเศร้านั้นเธอเลยขอตัวกลับบ้านก่อนและขอโทษที่ละลาบละล้วงเอลิซานำเรื่องราวของไบรอันมาเล่ากับแม่เขาดูเป็นคนน่าสงสารชาวบ้านก็เห็นเขาเป็นตัวประหลาดแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนดีดูโดดเดี่ยวอย่างเปล่าเปลี่ยวน่าสงสารนะคะแม่ก็ห้ามว่าอย่าแม่รู้นะว่าเธอกำลังคิดอะไรเอลิซาเธอชอบช่วยเหลือคนไปเรื่อยแต่สุดท้ายก็นำพาความซวยมาสู่ตนตัดภาพมาที่ห้องลับของเคลลี่แอนเธอสังเกตว่าประตูปิดไม่สนิทซึ่งนั่นเป็นโอกาสเดียวที่เธอจะหนีออกไปโดนผู้เป็นพี่ชายคุมขังมานานเธอก้าวยางไปเปิดประตูนั้นซึ่งมันก็ปิดไม่สนิทจริงๆเลยรีบใส่ตีนหมาวิ่งหนีอย่างไวไบรอันได้เห็นน้องสาวของตนหนีออกจากบ้านเลยรีบเร่งไล่ตามซึ่งเคลลี่แอนก็ตรงดิ่งมาที่บ้านของเอลิซาโดยที่เอลิซาเองก็ยังไม่รับรู้ถึงความอันตรายที่กำลังคลืบคลานและเซอร์ไพรส์จูเลียตได้มาทำให้เอลิซาตกใจทั้งสองกลับเข้าไปในบ้านโดยไม่ทันได้เห็นว่าภายใต้ของพวกหล่อนทั้งสองมีไบรอันที่กำลังจับตัวน้องสาวอยู่ในวันต่อมาเอลิซาก็มา test เสียงกับวงของเจคซึ่งมันก็เป็นวันปกติทั่วไปแต่เมื่อกลับบ้านมาก็ต้องตกใจแม่จัดเตรียมอาหารไว้มากมายไม่ได้เป็นวันพิเศษอะไรสักหน่อยแต่เมื่อมีคนมาเคาะประตูคนที่มาคือไบรอันแม่ได้ชวนเพื่อนบ้านมากินข้าวด้วยกัน แรกๆก็เหมือนจะดูดี การพูดคุยก็เป็นไปอย่างปกติไบรอันเป็นหนุ่มมหาลัยแต่แล้วเมื่อแม่เผลอทั้งสองก็ได้จับมือกันและแม่ก็แอบได้เห็นและนั่นทำให้แม่ตะบะแตกไบรอันฉันมีอะไรจะพูดลูกสาวฉันเป็นเด็กมัธยมส่วนเธอก็เป็นหนุ่มมหาลัยฉันรู้ว่ามันไม่ควรแต่ฉันมีกฎข้อหนึ่งอยากให้นายทำตามฉันไม่อยากให้ลูกสาวต้องอยู่กับนายเพียงลำพังนายเข้าใจใช่ไหมไบรอันก็ว้าวเลยมีแม่ที่รักลูกแบบนี้ผมพอเข้าใจดูเหมือนบรรยากาศจะไม่เป็นใจและไบรอันก็ขอตัวกลับบ้านก่อนซึ่งนั่นทำให้เอลิซาไม่ค่อยลงรอยกันอีกมากนักแม่เชิญเขามาที่บ้านแล้วก็ไล่ตะเพิดเข้าแบบนั้นเนี่ยนะเฮ้อช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเอลิซาแต่สำหรับซาร่าแล้วเธอคิดว่าตนทำถูกเธอแค่อยากเป็นแม่ที่ดีและอยากปกป้องลูกลูกสาวอยู่ในวัยเจริญพันธุ์การที่มีหนุ่มมหาลัยอย่างไบรอันมาพัวพันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีแต่เอลิซาก็คิดว่าแม่ทำเกินไปเธอระบายความรู้สึกนี้กับจูเลียตฟังเธอเลยไปขอโทษไบรอันในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนและขอให้ไบรอันไปส่งเราหน่อยได้ไหมซึ่งไบรอันก็อ้ำอึ้งแม่เธอห้ามแล้วนะแต่เอลิซาก็บอกมีจูเลียตอยู่ทั้งคนพวกเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังและทั้งสามก็ได้ขึ้นรถไบรอันและพาจูเลียนไปส่งที่บ้านและไบรอันกับเอลิซาก็ได้อยู่ด้วยกันซึ่งแม่ก็ทำหน้าที่โทรจิกโทรมาที่โทรศัพท์บ้านเพื่อเช็คว่าลูกอยู่บ้านหรือเปล่าแต่เอลิซาที่มีไหวพริบเธอตั้งค่าโทรศัพท์บ้านให้โอนสายมาที่มือถือเธอเมื่อแม่โทรมาเธอก็บอกว่าตนอยู่บ้านแต่แท้จริงแล้วตอนนี้เธออยู่กับไบรอันสองหนุ่มสองสาวได้อยู่ด้วยกันความรักก็ก่อเกิดโดยไม่ทันตั้งตัวยิ่งเฉพาะไบรอันมีมุมมองแนวคิดในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใครซึ่งนั่นมันต้องตาต้องใจเอลิซาเป็นอย่างมากจนเธอเผลอจูบไบรอันไปทีหนึ่งซึ่งไบรอันก็ตอบรับในจูบนั้นและแล้วทั้งสองก็มาต่อที่บ้านของไบรอันซึ่งหารู้ไหมว่าการกระทำของทั้งสองมันส่งเสียงผ่านวิทยุสื่อสารซึ่งทำให้เคลลี่แอนตื่นเอลิซาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเคลลี่แอนที่เพิ่งตื่นจากภวังค์เธอก็นึกขึ้นได้ว่าพี่ชายมักจะวางกุญแจไว้บนประตูเธอเลยนำแผ่นกระดาษมารองเอาไว้และใช้ร่างกายกระแทกประตูเพื่อให้กุญแจหล่นลงมาซึ่งนั่นก็สำเร็จผลโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเธอไม่รอช้ารีบขึ้นมาจากห้องใต้ดินไบรอันเห็นน้องสาวหลุดออกมาเธอเลยรีบไล่เอลิซาออกไปจากบ้านเพราะกลัวว่าเธอจะล่วงรู้ความจริงถึงเมื่อกี้มันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเอลิซาก็งงงวยเกือบจะเสียตัวแต่ทำไมโดนไล่ออกมาไบรอันรีบไล่ตามน้องสาวไปเข้าไปในป่าซึ่งใจกลางป่าลึกก็มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังเล่นจำจี้แคลรี่แอนตรงดิ่งไปที่รถคันนั้นไบรอันรีบลากน้องสาวกลับมาเขาได้ปิดปากน้องสาวเอาไว้แน่นซึ่งมันก็แน่นเกินไปจนน้องสาวไม่สามารถหายใจได้จนท้ายที่สุดเคลลี่แอนก็ได้หมดสติซึ่งนั่นทำให้ความลับของไบรอันไม่ถูกเปิดเผยตัดภาพมาที่เอลิซาเธอดูโศกเศร้ามากกับการผิดหวังในวันนี้แม่ก็พยายามมาพูดคุยในเรื่องเมื่อวานที่แม่ทำเกินไปเอลิซาก็ทำได้แต่ฟังแล้วก็อึ้งเพราะในหัวตอนนี้เธอไม่คิดอะไรแล้วคิดแต่เรื่องว่าทำไมไบรอันถึงไล่เธอออกมา ในวันต่อมาเอลิซาก็ได้มาซ้อมดนตรี ซึ่งวันนั้นเองเป็นวันที่ไบรอันโทรมา เธอดีใจมากที่เขาโทรกลับมาสักทีไบรอันได้กล่าวขอโทษเรื่องเมื่อคืน ผมมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ มันเป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ แต่ผมจะบอกคุณวันหลังละกัน เอลิซาก็บอกว่าฉันต้องไปแล้ว ฉันมีการประชันวงดนตรีที่โรงเรียน หวังว่าคุณจะมานะ ซึ่งไบรอันก็ตอบรับคำเชื้อเชิญนั้น และเมื่อไบรอันมาถึงโรงเรียน กลุ่มนักเลงที่นำทัพมาโดยไทเลอร์ก็สังเกตเห็นไบรอันด้วยความเกลียดชังที่มีอยู่ในร่างกาย ก็เลยไปทักทายไบรอันอย่างยียวนกวนประสาท แต่ไบรอันก็สามารถรับมือได้ โดยการที่ไม่สนใจพวกมัน แต่แล้วเมื่อไบรอันมาเจอกับเอลิซาไม่นาน ก็มีคนมาแจ้งข่าวว่าพวกมันทำลายรถนาย เมื่อไบรอันมาห้ามปราม พวกมันกลับกระทืบเขา ไบรอันจำเป็นต้องป้องกันตัว ตีนมากมายกระทืบมาที่เขา ไบรอันเลยจับขาไทเลอร์และหักมันซะเลย เมื่อเห็นว่าไทเลอร์แย่ เขาคิดว่าคงทำมากเกินไป ไบรอันเลยเดินหนี กลุ่มแก๊งพวกไทเลอร์ก็รู้ว่าไบรอันจะไปที่ไหน เลยไปดักรอเขาที่บ้าน เอลิซาก็คิดว่าเริ่มกันใหญ่มากเกินไปแล้ว เธอยอมละทิ้งวง และขับรถไบรอันกลับไปที่บ้าน และด้วยความเร็วของรถทำให้เอลิซาไปยุติการวางเพลิงที่บ้านของไบรอันได้ทัน กลุ่มแก๊งนักเลงพวกนี้มันช่างอัปรีย์จริงๆ แต่แล้วไม่นาน แม่ของเธอก็ได้โทรมา บอกว่าไทเลอร์ขาหักคนเขาว่าไบรอันหักขาเขา ลูกอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่บ้าน เอลิซาก็ตอบตามตรงว่าไบรอันป้องกันตัวจากนักเลง6คนที่พยายามลุมเขา นั่นทำให้แม่พะวะพะวง ลูกสาวได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่สมควรอีกแล้ว เธอเลยฝากให้บิลตำรวจที่รับคดีนี้ที่กำลังจะไปสอบสวนไบรอันไปดูลูกสาวที่บ้านให้หน่อย ดูว่าเอลิซาอยู่บ้านไหม แค่นั้นฉันก็อุ่นใจแล้ว ซึ่งบิลก็ไม่ปฏิเสธ ยังไงเขาก็ต้องมาที่บ้านของไบรอันอยู่แล้ว แวะไปที่บ้านคุณสักแป๊บก็ไม่เสียหายอะไร ตัดมาที่เอลิซาเธอเซ็งมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยิ่งแม่มายุ่งเกี่ยวอีก และในจังหวะนั้นเอลิซาก็เหลือบมองเห็นผ้าอนามัยในถุงถังขยะไบรอันแอบพาสาวมาหรือเปล่า ด้วยความสงสัยนี้ เธอเลยไปสำรวจบ้าน ซึ่งชั้นสองมันยังสร้างไม่เสร็จเลยลงมาที่ชั้นล่างแทน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนั่นทำให้เธอได้เจอกับประตูลับใต้พรม เอลิซาเปิดประตูมันเข้าไป แล้วได้เจอกับประตูบานหนึ่งที่สามารถล็อกจากด้านนอก เธอเลยเปิดประตูเข้าไปเสี้ยววินาทีที่เธอเข้าไปในนั้น เคลลี่แอนก็พุ่งมาทำร้ายเธอ โชคยังดีที่ไบรอันกลับมาทัน และสามารถยับยั้งการกระทำของเคลลี่แอนได้ ไบรอันฉีดยาให้น้องสาวสลบลง และดูเหมือนว่าเคลลี่แอนผู้นี้จะมีตาสองสี เอลิซาที่ตรงดิ่งขึ้นมาชั้นบน เธอก็ยังงงงวย ผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต่แล้วเมื่อเธอเจอคอนแทคเลนส์สีฟ้า เรื่องในหัวก็เริ่มประติดประต่อ เมื่อค้นกล่องขยะก็เจอกับซองคอนแทคเลนส์จริงๆ เธอหันมองไปที่ผนัง มีภาพสองพี่น้องที่กำลังเล่นชิงช้า ซึ่งทั้งสองก็มีดวงตาสีฟ้าไม่เหมือนกัน แต่คอนแทคเลนส์นี้มีไว้ทำไม ความสงสัยนี้ทำให้เกิดยอดนักสืบและเอลิซาก็ได้เจอกับกระเป๋าตังค์ซึ่งผู้หญิงมักจะใช้เมื่อเปิดดูในนั้นกลับมีชื่อเพ็กกี้จอนอยู่แล้วใครกันคือเพ็กกี้จอนแต่ที่แน่ๆเธอไม่ควรอยู่ที่นี่เมื่อไบรอันขึ้นมาชั้นบนไบรอันก็ขอให้เธออย่าบอกใครเรื่องนี้เธอก็ตอบว่าได้และขอตัวกลับบ้านก่อนแม่ฉันโทรตามมาแล้วไบรอันเข้าไปยักหน้าไว้คุยเรื่องนี้กันใหม่แต่เมื่อเอลิซาเผลอไบรอันกลับฟาดหัวเธอเข้ากับผนังทำให้เธอหมดสติลงไปเมื่อฟื้นขึ้นอีกทีตนก็อยู่ในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยเครื่องพันธนาการและไรอันก็ได้เล่าความจริงแท้จริงแล้วเคลลี่แอนตายไปนานมากแล้วในวันที่เราเล่นชิงช้าเธอเสียชีวิตในวันนั้นเคลลี่แอนตายไปนานแล้วแต่ทว่าไบรอันก็ไม่สามารถขาดน้องสาวได้เขาเลยจับกุมผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือเพ็กกี้จอนและพยายามทำให้ผู้หญิงคนนี้เหมือนน้องสาวตนเองมากที่สุดเพื่อมาทดแทนความรู้สึกในใจที่สูญเสียน้องสาวไปแต่ในตอนนี้ไบรอันไม่อาจเลือกได้ว่าต้องการเอลิซาหรือเคลลี่แอนเขาไม่สามารถขาดเคลลี่แอนได้จริงๆแต่ถ้าหากเอลิซามาเป็นเคลลี่แอนล่ะ1ใน2ไบรอันก็จะมีพร้อมทั้งแฟนและก็น้องสาวเพราะแท้จริงแล้วไบรอันก็เป็นคนวิกลจริตคนหนึ่งที่ขาดความอดอุ่นเลยต้องหาอะไรมาทดแทนกับความรู้สึกที่สูญเสียไปไบรอันได้ลากตัวเพ็กกี้จอนไปไว้ท้ายรถเพื่อจะทำลายศพและกลับมาดูแลเอลิซาต่อเพื่อแต่งเติมให้เธอมาทดแทนเคลลี่แอนระหว่างนั้นทั้งสองได้คุยกันความจริงก็ได้ปรากฏไบรอันนี่แหละแท้จริงแล้วที่เป็นคนฆ่าพ่อแม่บทสนทนานั้นถูกยุติลงเนื่องจากบิลตำรวจได้มาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านไบรอันก็ออกไปต้อนรับทำหน้าซื่อตาใสบิลถามไบรอันตามตรงว่านายทำไปเพื่ออะไรไรเนอร์ถึงกับขาหักไบรอันก็บอกว่าป้องกันตัวมันเป็นเรื่องที่จำเป็นพวกเขาทำร้ายผมก่อนบิลเป็นตำรวจที่มีคุณธรรมถึงแม้ชาวบ้านจะมองว่าไบรอันเป็นตัวอันตรายแต่สำหรับเขาแล้วไบรอันไม่เคยก่อเรื่องเลยเชื้อเชิญให้ไบรอันไปให้สอบปากคำพรุ่งนี้ที่โรงพักในระหว่างที่ทั้งสองสนทนาเอลิซาที่อยู่ด้านล่างก็พยายามหนีออกจากพันธนาการซึ่งบิลก็ขอตัวกลับบ้านก่อนและย้ำเตือนให้ไบรอันไปให้คำสอบปากคำให้ได้มิฉะนั้นนายจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ก่อนออกไปบิลได้หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อโทรหาเอลิซาทว่าเสียงที่ดังมือถือเอลิซาอยู่ในบ้านหลังนี้บิลไม่รอช้ารีบยกอาวุธขึ้นมาไบรอันหลอกเขาว่าอยู่คนเดียวแต่ไบรอันเองก็ฉลาดเขาได้ปิดไฟในบ้านเพื่อล่อให้บิลมาตามทางแสงสว่างซึ่งปลายทางมันห้องใต้ดินตัดภาพมาที่เอลิซาเธอได้ใช้โคมไฟในการจี้มาที่เชือกถึงแม้มันจะปวดแสบปวดร้อนแต่มันก็ช่วยให้เธอหลุดรอดจากเชือกที่ถูกมัดเอาไว้ในส่วนของบิลถึงแม้เขาจะเป็นตำรวจและมีอาวุธปืนแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับเจ้าถิ่นไบรอันพุ่งเข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวและเสียบแทงมีดเข้าไปในอกปลิดชีวิตตำรวจผู้นี้และไบรอันก็ลงมาที่ชั้นล่างเพื่อมาจัดการกับเอลิซาต่อทว่าจังหวะที่ไบรอันเปิดประตูเข้ามาเอลิซาก็ได้ใช้โอกาสนั้นเพื่อวิ่งหนีออกไป และคุมขังไบรอันเอาไว้ในชั้นใต้ดินแต่ไบรอันก็มีกุญแจเขาเลยไม่รอช้ารีบไล่ตามเอลิซามาเอลิซาก็ฉลาดพอที่จะเอาเครื่องซักผ้ามาทับวางประตูทำให้เธอมีเวลามากพอในการหาช่องทางหนีถึงแม้ประตูหลักมันจะถูกปิดทิ้งเอาไว้แต่เธอก็ยังไม่ย่อท้อจนมาเจอกับรถคันหนึ่งและพยายามหากุญแจของมันคิดจะขับรถฝ่าผนังออกไปให้ได้แต่แล้วเธอก็ไม่เจอกับกุญแจเจอแค่กล่องปริศนาอันหนึ่งซึ่งในนั้นมันได้บรรจุยาสลบเอาไว้และไบรอันก็โผล่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวใช้ยาสลบนั้นโปะที่หน้าเอลิซาจนทำให้เธอหมดสติลงไปอีกครั้งเอลิซาลืมตาตื่นก็พบว่าตนอยู่ที่ท้ายรถพร้อมกับศพของเพ็กกี้จอนแต่เอลิซาก็ยังไม่ย่อท้อเธอใช้เท้าถีบเบาะหลังเพื่อหาทางออกซึ่งนั่นมันก็สำเร็จผลแต่ทว่าในโรงรถนี้มันถูกปิดตายตัดภาพมาที่แม่เธอเป็นห่วงลูกสาวมากติดต่อลูกก็ไม่ได้ติดต่อมาหาบิลบิลก็ไม่รับสายเลยมาถามไบรอันว่าเจอเอลิซาไหมไบรอันก็ยังคงตอแหลต่อไปบอกว่าผมอยู่คนเดียวแต่แล้วกลับมีเสียงกระจกดังแป้งซึ่งนั่นเป็นฝีมือของเอลิซาแม่เลยตะโกนถามเอลิซาลูกอยู่นี่ไหมเอลิซาเมื่อได้ยินเสียงแม่เธอเลยเรียกร้องขอให้แม่ช่วยแม่ก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่อตามหาลูกสาวโดยที่ไม่ทันระวังตัวท้ายที่สุดแม่ก็มีชะตากรรมไม่ต่างกับบิลถูกมีดเสียดแทงเข้าไปที่กลางท้องเอลิซาที่กำลังหาทางหนีเธอได้แต่ซ่อนในมุมมืดและได้เห็นว่าแม่ถูกลากเข้ามาในสภาพที่ไม่ต่างอะไรจากศพเธอถึงกับน้ำตานองแต่แล้วไบรอันก็เหลือบเห็นกระจกที่แตกออกเขาเลยพยายามตามหาเอลิซาเอลิซาก็ซ่อนอย่างเต็มที่เมื่อสบโอกาสเธอตรงดิ่งไปหาศพบิลเพราะศพบิลมีปืนและใช้ปืนนั้นในการต่อสู้แต่ไบรอันก็ฉลาดพอที่จะปิดคันโยกไฟทำให้ห้องนี้มืดมิดเอลิซาหยิบไฟฉายมาจากตัวตำรวจและพยายามส่องหาทางแต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับการบอกตำแหน่งซึ่งทำให้ไบรอันเข้ามาจัดการเธอจนได้ทั้งสองยื้อยุดฉุดกระชากแย่งปืนกันไปกันมาแต่ดูเหมือนว่าผู้ที่มีกำลังมากกว่าจะสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ดีกว่าซึ่งนั่นก็คือผู้ชายอย่างไบรอันเอลิซากำลังจะเสียท่าแต่แล้วแม่ก็ได้ลุกขึ้นมานำค้อนมาทุบไบรอันและสามารถช่วยลูกสาวออกมาได้แท้จริงแล้วแม่ยังไม่ตายสุดท้ายที่สุดไบรอันก็ถูกจับกุมตัวแม่ลูกก็ตัดสินใจย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้เพราะไม่อยากจดจำเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นไบรอันก็ต้องรับกรรมต่อไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชสำหรับอาชญากรที่มีชื่อว่ากอตแทมและเขาก็หวนรำลึกวันวานในวัยเด็กที่แม่พยายามแต่งตัวเขาเป็นหญิงและยัดเยียดให้เขาเป็นเคลลี่แอนซึ่งนั่นก็เป็นบ่อเกิดในความเลวร้ายทุกอย่างที่สร้างสรรค์ให้ไบรอันเป็นคนไม่สมประกอบและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.6 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย